สวัสดีครับ ผมชื่อนายสันชัย ภู่บัวครับ อยู่บ้านเลขที่ 230 หมู่ 9 ตำบลกระหาด อำเภอเนินสง่า จังหวัดชัยภูมิครับ การศึกษาจบระดับชั้นปริญญาตรีครับ สาขาเทคโนโลยีอุตสาหกรรมครับ ปัจจุบันทำอาชีพเกษตรกรครับ ด้านปศุสัตว์ เลี้ยงสัตว์อยู่ 2 ประเภทคือ หมูกับวัวครับ ปัจจุบันเลี้ยงสุกรจำนวน 560 ตัวครับ 1 ปีจะแบ่งขายเป็น 2 รุ่นครับ ผมเลี้ยงสุกรด้วยระบบฟาร์มปิด EVAP ครับ โดยทำสัญญาจ้างเลี้ยงกับบริษัท CP ครับ ส่วนอาหารลูกสุกรหมูและการตลาดจะเป็นการดูแลและบริหารจัดการของบริษัททั้งหมดครับ ส่วนมูลค่าเพิ่มที่ได้จากหมูนอกจากการเลี้ยงหมูแล้วผมนำของเสียจากฟาร์มหมูคือน้ำขี้หมูไปลดหญ้าแล้วนำหญ้ากลับมาเลี้ยงวัวอีกครั้งครับ ส่วนนวัตกรรมเทคโนโลยีที่ผมนำมาใช้ที่ฟาร์มหมูครับ คือในฟาร์มหมูผมจะทำระบบ auto feed อาหารเข้าไปไม่ต้องแบกกระสอบอาหารเหมือนเมื่อก่อน และระบบกล้องวงจรปิดไว้ดูพฤติกรรมหมูและสังเกตพฤติกรรมหมูเวลาเจ็บเวลาป่วยหรือกินอาหารหรือไม่ยังไงก็ดูผ่านกล้องวงจรปิดโดยที่เราไม่ต้องเที่ยวเข้าไปในฟาร์มบ่อยๆ ซึ่งอาจจะเป็นพาหะนำโรคเข้าฟาร์มได้ครับ จุดเริ่มต้นของการเลี้ยงวัวคือเดิมทีพ่อแม่ผมก็ทำอาชีพเกษตรกรทำไร่ทำนาและเลี้ยงวัวอยู่แล้วครับ ผมจึงมาต่อยอดพัฒนาปรับปรุงสายพันธุ์วัวที่พ่อแม่พาเลี้ยงตั้งแต่ผมเกิดนะครับ มาปรับปรุงพันธุ์ให้ดีขึ้นครับ ปัจจุบันผมเลี้ยงวัวจำนวน 17 ตัวครับ เป็นแม่พันธุ์ 16 พ่อพันธุ์ 1 ตัว การปรับปรุงพันธุ์ส่วนมากจะซื้อน้ำเชื้อมาผสมเทียมเอาซะส่วนมากครับ เหตุผลที่ผมใช้น้ำเชื้อมาผสมเทียมคือเราสามารถคัดเลือกพ่อพันธุ์ที่ลักษณะดีๆ มาปรับปรุงกับวัวแม่พันธุ์เราได้ตามที่เราจินตนาการครับ ซึ่งน้ำเชื้อปัจจุบันก็ราคาไม่แพงเกษตรกรสามารถเข้าถึงได้โดยง่ายครับ ปัจจุบันผมสามารถปรับปรุงพันธุ์วัวลูกผสมจนถึงขั้นสามารถส่งเข้าประกวดได้รางวัลหลายรางวัลครับ รางวัลที่น่าภูมิใจในการพัฒนาสายพันธุ์วัวของผมคือรางวัลสูงสุดคือรางวัลถ้วยพระราชทานของสมเด็จพระเทพถึง 2 ใบครับ และรางวัลชนะเลิศอีกมากมาย ปัจจุบันผลผลิตลูกวัวจากฟาร์มผมยังไม่เพียงพอต่อความต้องการของเกษตรกรและเครือข่ายครับ ส่วนแปลงหญ้าที่ผมนำมาเลี้ยงวัวคือหญ้าแพงโกล่าครับ เพราะว่าหญ้าแพงโกล่าจะมีโปรตีนค่อนข้างสูง สามารถนำมาเลี้ยงสัตว์และให้วัวได้ดีครับ นอกจากหญ้าที่นำมาเลี้ยงวัวแล้ว ผมยังมีหญ้าเหลือเฟือที่พอจะแบ่งปันให้เกษตรกรใกล้เคียง ซื้อไปขยายพันธุ์หรือปลูกต่อได้อีกครับ โดยหญ้าที่ได้คิดประมาณตันต่อปีคือประมาณ 20-30 ตันต่อปีครับ มูลค่าที่ขายแบ่งให้เกษตรกรไปปลูกผมขายรถละ1,200ก็คิดมูลค่าประมาณปีละ 50,000 ถึง 60,000 บาทต่อปีครับที่เหลือจากวัวเรากินปริมาณแปลงหญ้าของผมที่ใช้เลี้ยงวัวมีประมาณ 10 กว่าไร่ ส่วนนวัตกรรมเทคโนโลยีด้านฟาร์มวัวผมมีรถฉอบหญ้าโดยการไม่ต้องสะพายเครื่องตัดเหมือนสมัยก่อนครับช่วยให้เป็นการทุ่นแรงและประหยัดเวลามีเวลาพักผ่อนเยอะแยะจากการทำงานมากขึ้นครับส่วนกล้องวงจรปิดที่ฟาร์มวัวก็มีครับเอาไว้สังเกตพฤติกรรมตอนวัวจะคลอดหรือวัวนอนตอนกลางคืนได้โดยที่เราไม่ต้องลุกตื่นมาดูบ่อยๆครับเหตุผลที่ผมเลือกเลี้ยงวัวพ่อแม่พันธุ์คือเราสามารถตั้งราคาเองได้ครับส่วนวัวขุนเราไม่สามารถกำหนดได้เพราะต้องเป็นไปตามกลไกตลาดและต้นทุนการขุนค่อนข้างจะสูงกว่าวัวแม่พันธุ์อย่างที่ผมเลี้ยงอยู่นี่ครับความเสี่ยงก็เยอะกว่าครับอีกอย่างหนึ่งฟาร์มผมยังเป็นส่วนหนึ่งของโรงเรียนสอนเลี้ยงโคเนื้อบ้านหนองไหน้ำอำเภอเนินสง่าจังหวัดชัยภูมิในขั้นตอนฐานที่3ฐานที่3หมายถึงการฝึกวัวเข้าประกวดและบังคับโคเข้าสนามประกวดปีที่ผ่านมามีเกษตรกรเข้ามาฝึกอบรมแล้วประมาณ400กว่ารายครับส่วนช่องทางการตลาดทุกวันนี้ของผมคือช่องทางโซเชียลครับโดยผ่านช่องทาง Facebook โคสง่าฟาร์มครับรายได้จากการขายวัวแต่ละปีก็ประมาณ 300,000 ถึง 450,000 บาทต่อปีครับส่วนของเสียที่ได้จากวัวคือมูลวัวครับแต่มูลวัวผมก็นำมาเพิ่มมูลค่าโดยการตากแห้งและกรอกใส่กระสอบขายราคากระสอบละ25 บาท 1 ปีก็ได้รายได้จากการตากมูลวัวขายประมาณ 20,000 ถึง 25,000 บาทต่อปีครับความสุขจากการทำอาชีพเกษตรกรด้านปศุสัตว์ของผมคือได้อยู่กับพ่อแม่และครอบครัวสร้างความอบอุ่นในครอบครัวครับถึงเป็นอาชีพที่ไม่หวือหวาแต่มีรายได้มั่นคงสามารถเลี้ยงดูและจุนเจือครอบครัวอย่างมีความสุขได้ครับ
โรงงานผลิตอาหารสัตว์ด้วยครับ โดยได้งบจากผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิ และกรมปศุสัตว์ช่วยสอนให้เกษตรกรสามารถผลิตอาหารสัตว์เลี้ยงเองได้ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ เรียนท่านคณะกรรมการประเมิน เกษตรกรดีเด่นนะคะ สำหรับ ในส่วนตัวของดิฉันคือ ผู้อำนวยการโรงเรียนร่วมราชวิทยานุกูล ซึ่งเป็นโรงเรียนในโครงการ พระราชทาน โครงการอารยเกษตร สืบสานรักษาต่อยอดตามแนวพระราชดำริ เศรษฐกิจพอเพียงด้วยโคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวัง และเป็นโรงเรียน โรงเรียนวัวแห่งแรกของประเทศไทยนะคะ จะขออนุญาตกล่าวถึง คุณสัญชัย ภู่บัวนะคะซึ่ง เป็นตัวแทนของเราในการที่จะส่งเสริมในด้านการเกษตร นะคะแล้วก็ปศุสัตว์ ซึ่งโรงเรียนของเราได้มีโครงการนี้เกิดขึ้นมาก็เนื่องจากที่ ได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานต่างๆ ทั้งชุมชนและก็หน่วยงานภาครัฐและโดยเฉพาะ คุณสัญชัยจะเป็นคนที่สามารถที่จะให้ความรู้และก็ สนับสนุนเราในทุกๆด้านให้ก่อเกิดในกิจกรรมต่างๆในโครงการเหล่านี้ สัญชัยเขาจะช่วยในเรื่องทั้งให้ความรู้แล้วก็เครื่องมือ ในระยะเริ่มแรกที่เรา ทำโครงการโรงเรียนวัวเครื่องมือตัดหญ้าหรือว่าการเรื่องการอาหารของวัวอาหารเสริมอาหารอะไรต่างๆแล้วก็สนับสนุนแม่พันธุ์วัว มาเป็น ทดลองในโครงการของเราแล้วก็มาช่วยดูช่วย เวลาวัวมีปัญหาหรือว่าการผสมพันธุ์หรือว่าเกิด โรคระบาด สัญชัยก็จะมาช่วยดูแลสนับสนุนตลอดแล้วก็จะมาเป็นปราชญ์ให้ความรู้ของ แก่โรงเรียนเราในเรื่องปศุสัตว์เรื่องเกษตรเรื่องการปลูกไม่ว่าจะดำนาหรือในโครงการโคกหนองนาต่างๆน้องเขาจะให้ความใส่ใจ ให้ความใส่ใจเป็นอย่างดีแล้วก็ สามารถเป็นแบบอย่างที่ดีกับนักเรียนของโรงเรียนเราในเรื่องการประพฤติปฏิบัติก็สามารถเป็นแบบอย่างได้แล้วก็มีความ ประสบความสำเร็จในเรื่องครอบครัวก็ช่วยดูแลบิดามารดาแล้วก็ประกอบอาชีพ ในส่วนของการเลี้ยงวัวการปศุสัตว์หรือว่า ในเรื่องการช่วยเหลือสังคม ไม่ว่านอกจากโรงเรียนแล้วก็ยังมีวัดมี อบต.หรือว่าชุมชนต้องการความร่วมมือต่างๆน้องเขาก็จะไปช่วยเหลือแล้วก็จะเห็นอยู่ประจำนะคะส่วนความรู้เขาก็สามารถที่จะถ่ายทอดออกมาให้คนอื่นได้ปฏิบัติตามเป็นแบบอย่างได้ ถือว่าเป็นคนที่อายุยังน้อยแต่สามารถที่จะประสบความสำเร็จในการ ช่วยเหลือสังคมแล้วก็ประสบความสำเร็จในเรื่องอาชีพที่จะช่วยเหลือครอบครัวแล้วก็เป็นที่พึ่งของครอบครัวของชุมชนของโรงเรียนได้เป็นอย่างดีค่ะ
จ้าเนี่ยเลี้ยงวัวเดี๋ยวนี้น่ะ เดี๋ยวนี้ปลูกยาเพียงโคลาได้น้ำเสียจากเล้าหมูของสัญชัยกะพ่อใหญ่สุวิทย์ เอามาไอ้ ลาดยา เดี๋ยวนี้งัวก็อ้วนคืนแล้วเลี้ยงเหลียได้ขายอีก จากที่งัวเคยขายไม่ค่อยได้ราคา ที่นี่สัญชัยมาแนะนำพาจดทะเบียนฟาร์มแล้วก็ตีเบอร์มีแบรนด์ของเจ้าของก็ขายได้มูลค่าเพิ่ม จากตัวละ2-3 หมื่นก็ได้เป็น50,000 70,000ถ้าตัวสวยก็ได้เป็นแสน เนี่ยเกษตรกรเราน่ะถ้ารู้จักพัฒนาในการดำรงชีวิตอยู่นี่ก็ถือว่าโอเคในจุดตรงนี้ที่เลี้ยงวัวน่ะจาก ที่เคยได้กระตังนิดๆหน่อยๆเดี๋ยวนี้ก็ได้เป็นล่ำเป็นสันเป็นมีกระตังเหลือกินเหลือใช้ แบบเกษตรกรเราทำมาพัฒนา แบบนี้ก็ได้กินดีอยู่ดีไม่มีนี่อยู่แบบสบายสบาย เนี่ยพี่น้องประชาชนน่ะขอแนะนำ ให้มาเลี้ยงแบบนี้แหละ
เอาฟางเสริมคือว่ายาแห้งนิดหน่อยนะก็พอ ตกตัวอยู่ได้นาแรง ยาได้น้ำขี้หมูมาจากไอ้ หนุ่มอะไรเนี่ยไอ้ นาฝนก็พอได้เหลือขายเนี่ยยาหัวนาแรงก็พอผสมได้แล้วที่มันก็ ไอ้เลี้ยงฟรี อยู่10 กว่าไร่ ปล่อยได้เลี้ยงยามหน้าฝนก็ได้เหลือขายแหละไอ้หนุ่มมันก็แนะนำมาโคตรมาซื้อแล้วก็มาตัดให้พร้อม ก็พอได้อยู่ปีละ2-3 หมื่นอะไรอย่างงี้นะ ยาเนี่ย